ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการ KNS.caster นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม GunBlood นะครับ ก็เป็นเกมที่หาได้ง่ายตามเว็บเกมต่างๆนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ ลุยเลย ให้เลือกตัวครับ อืม เอานี่ดีกว่า ตั้งชื่อแล้ว เอา ชื่อรายการนะครับ เอ็น เอส Caster ครับ เอาได้แค่นี้ เอาแค่นี้ก็ได้ อะไรวะ ไปเลยครับ เอ้ย เอ้ย อะไรวะ นี่อ่ะ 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 เสร็จเราครับ จังหวะนี้ โอ้โห ต้องมือแล้วครับ เอา ตายทั้งคู่ครับ โอ้โห เอาใหม่ครับ ยิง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  ไม่ได้ยิงเราครับ ควงปืน มาครับ นี่ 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 ไม่ได้ยิงเราอีกแล้ว ไม่ได้แดก อะไรครับ เอา ให้ยิงขวด ให้ยิงขวดครับ เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้อีก นี่ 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 โอ้ โหดจัดประหยัดจริงครับ นี่ นี่ เนี่ย เนี่ย ไม่ได้แดก ต่อเลยครับ เรื่อยๆ นี่ หัวกระจุย โอ้ ได้แค่นี้ครับ ให้มีลูกกระสุน เสร็จเราครับ ลูกกระสุนนี่ก็น้อยอย่าง เสร็จเรา เอา โอ้ย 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 โดนนะครับจังหวะนี้ อืม นี่อ่ะ ตายไหมมึง เสร็จเราดิ อืม เสร็จเราดิ อืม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 ตายทั้งคู่ อืม อืมเนี่ยเนี่ย อ๋อยังไม่ตายเหรอเนี่ย ยังไม่ตายครับ ไม่ เนี่ย แก้แค้นครับ ไม่ล้มยิง เอาไม่โดนอีก นี่ อันสุดท้ายแตก โอ้โห เร็วมาก เซฟครับ แป๊บหนึ่งครับ เมนูแล้วกัน สตาร์ทเลย จะเลือกตัวใหม่ เอาพ่อหนุ่มคาร์บอยดีกว่า เค เอ็น เอส ดีกว่า อันนี้ นี่ เนี่ย เนี่ย เป็นไง คุกเข่าขอพร เป็นไงล่ะ นี่ โอ้ย ไม่โดน อ้อย ไม่โดน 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 ได้ไงครับ โอ้โห นี่ไง ชัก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  อ้าว แล้วกระสุนหมดก่อนครับ เอาใหม่ ยิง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  เรียบร้อย อืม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  อืมอืม เอา ยิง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  อ่า กระตุกครับ ชักกระตุก ยิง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  ยิง บอกแล้วว่ายิง วันนี้ก่อน นี่ไป เงียบไป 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 หมดแล้วครับลูกกระสุน เอ้ย เร็วไปว่ะ เอ้ย ยิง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  โอ้โห ไอ้นี่ก็เร็วจัง เสร็จเราดิ ยิง ยิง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  ซ้ำซ้ำ ยิง ยิง วันนี้มาดีตานี้ตานี้ ตานี้เอาได้สองอัน เรียบร้อยครับ เร็วความเร็ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิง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 ให้มันล้มให้มันล้ม ให้มันล้ม กะระยะไปตรงหัวให้ช็อตครับ ยิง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  โอ้โหได้ละเอาใหม่ก่อนอืมตั้งท่าก่อนนี่ไง เอ้ย เอ้ยเอา นี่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  นี่นี่ ยิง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  ชักกระตุกชักกระตุก วันนี้เอา ไม่โดนเอา ไม่โดนไม่โดนเอา ไม่โดนเอาไม่โดนเอา เย็ดเป็ด เอา แป๊บเดียวตายละ โอ้ย อืม ยิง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  ยิง ยิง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  ยิงตรงหัวครับค่อยตายเร็ว เนี่ย เนี่ย เนี่ยเอา เนี่ยเนี่ย โอ้ย เอานัดเดียวจ่อเลยเหรอวะ เฮ้ยเร็วไปป่ะ เฮ้ยเอาหัวเอาหัว เอาไม่ได้อีก นี่ นี่ไงยิงซ้ำ ยิงซ้ำ มา เอา นี่ยิงหัว ยิงหัว headshot headshot เสร็จเราไปครับ เรามีเทคนิคครับ มาเลย โอ้ย มาเลย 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 เทคนิคอะไร เอา เอาให้ ไม่เร็วกว่านี้ตายแน่นอน นี่ไง นี่ไง บอกแล้ว มีเทคนิค เขามีเทคนิค ไอ้นี่เหรอที่เราแพ้เมื่อกี้ ตามเมื่อกี้ใช่ไหม ตามเมื่อกี้ ตามเมื่อกี้ใช่ไหม ตายทั้งคู่ อ๋อ ยิง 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 อ้าว ตายไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาเล่นเกมคลายเครียดนะครับ นิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจเกมนี้นะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดี ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไปก่อน